สวัสดีตอนเช้าๆครับผม เบิ่งลุงใดจับปลา สูบน้ำใส่เขา มันบกพอดีปลามันขึ้น ลุงใดได้ปลาอย่างเนี้ย น้ำจนบกสูบน้ำใส่เขาเดี๋ยวมันขึ้น ได้จับปลาพร้อม ได้บ่ลุงใด มีอยู่วะ บ่อเก่าครับผมสูบไปแล้ว แต่ว่าเรามาสูบใส่เขาซื่อ สูบน้ำใส่เขา ก็เลยได้เก็บปลาพร้อม ผุดอยู่ในของ ก็เป็นการสูบน้ำใส่เขาซื่อ ฝนมาตก สูบน้ำใส่เขาเอา เขาจะตายหมดแล้วพี่น้อง ต้องสูบน้ำใส่ ยกไปใส่ เดี๋ยวยกอันนี้ซอยลุงใดกันครับ แรงนี่สิล่ะพี่น้อง ปลาหลุมนี่ก็ ลดลงหลายเลย ยกมาจากพูน ตั้งใช้ เจ้าก็มาตั้งนี่สูบใช้นี่อีก อ๋อเจ้าเอาปลาก่อน ก็ยังมีปลาเหลืออยู่พี่น้อง อยู่หลุมนี่แห่งบ่อนโตบักใหญ่หนึ่ง มันก็ยังเหลืออยู่สาถึงสองรอบสามรอบแล้ว เล่มขี้เก่าไปเรื่อยก็ยังได้กินอยู่คือเก่า เห็นบ่เห็นบ่ แล้วก็เก็บไปเรื่อย พอได้ป่น พอได้ต้ม บ่มีอีปู เดี๋ยวเราสิเก็บปลาบ่อนี่ให้มันเหลือนิดนึงก็เก็บปลาไปเลยพี่น้อง เราจะมาสูบใส่บ่อนี่ไว้ มึงกันนะ มันมีปลาหยัง ปลาอีเดิดบ่ โอ้โห ได้ฮอดปลาค่อ โอ้ ปลาค่อปลาดุกพี่น้อง โอ้ย อย่าโตมงาม โอ้ย อย่าปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกเจ้าของเลี้ยงนี่แหละ แม่นบ่ โอ้ ได้ลาบหนึ่งพุ่นแล้วนี่ ได้ลาบได้ต้มหนึ่งพุ่น ฮะ ปลาดุกงามๆ ครับผม ไป ให้ลุงใดแล้วสาปลาก่อน ต้นไม้บ่ทันได้หดอยู่ แค่ว่าก็ซื้อต้นไม้มา ต้นอีหยังผู้นี่ งามอยู่เด้ล่ะพี่น้อง กระถางน้อยๆ บ่ต้องเอาออกจากกระถาง เดี๋ยวตาหน่อยสิเอาออกจากกระถางอยู่ ไปหาซื้อกระถางน้อยๆ ที่เป็นกระถางยาวๆ สิ มาใส่ งามคือกันเด้ ฝั่งนี้ก็มี งามคัก โอ้ ตาหน่อยเข้าไปเอาของมาแต่เช้า ของมาส่งแต่มื้อวานนี้
ป้าเหม็น สวัสดีจ้าพี่น้อง ทุจ้าป้าป้านะนะ ทุจ้า ทุจ้าสวยๆ เร็วๆ เร็วๆ ทุจ้า สวัสดีค่ะ ทุจ้าก่อนเร็วๆ จะให้ดูชุดสวย ทุจ้าป้าป้านะนะก่อนนะ นี่ยายพุธฝากมาให้ ขอบคุณค่ะยายพุธก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยายพุธฝากชุดสวยๆมาให้เนเน่นี่สวยไหมคะ สวยไหม
สวยไหม
นี่ยายพุธฝากผ้าเหม็นมาให้อีกแล
ฝากผ้าเหม็นมาให้
้ว
ขอบคุณยายพุธก่อน
ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณยายพุธค่ะขอบคุณยายพุธมากๆค่ะโอ้จำดีๆสิลูก
เห็นเร็ว
ยายจะได้ฝากมาให้อีกค่ะ นี่ยายฝากมาให้ตลอดเลย
อิหยังล่ะ
กระโปรงเยี่ยมบ่
กระโปรงบ่
เห็นบ่
ป้าจังบ่ฮ้อน
สุด
กระโปรงอ่ะล่ะ
โอ้อันนี้อีหยัง
ผ้าขนหนู
ผ้าขนหนู นี่
มันบ่มีหยังแล้ว
มันบ่มีแล้วลูก นี่ผ้าเหม็นเหมือนของเนเน่ผืนเดิมที่ยายพุธฝากมาให้โอ้มันนะ
เอา <laughs> ห้องเรียนเห็นของอยู่
ลุงใดสูบน้ำบ่
สูบน้ำใช้เขา ได้ปลา
บ่
ได้ปลาดุกประมาณ10ตัวนี่แหละ
มีแต่ปลาดุกบ่
ปลาคอตัวหนึ่ง ก็ยังที่มีอีกอยู่ด้วยล่ะ ก็นี่แหละพี่น้อง
นี่ชุดสวยๆเลย
ธรรมชาติ ก็ขอขอบคุณแม่พุธครับผมของถึงแล้วเด้อแม่เด้อเพิ่นฝาก
จ้าขอบคุณ
ผ้าเหม็นมาให้เน่
เพราะว่าเราซื้อมาให้เนเน่ตอนนั้น
เน่ติดผ้าเหม็น
เนเน่ติดผ้าอันนี้แล้วเนี่ยตอน
เราก็เลยบอกว่าแต่จังได้แบ่งกัน ซักว่าท่าน ถ้ามีผืนเดียวน้องกับ แห่งบ่ท่านน้องกับบ่นอนแหมผ้าเหม็น เพราะว่าสีเดียวกันเลย
สีเดียวกันนิ่มคือกัน
นิ่มคือกัน
เนเน่มากอดพี่น้อง
มากอดยามคืนมาห่ม
กอด
แล้วเทียกับซีดนมใส่
ฉีดนมใส่
มันจังมีกินข้าวนมกินเหม็น <laughs> เขาเอิ้นว่าผ้าเหม็นนะ
โอ้ย
ผ้ากินโตเพิ่นน่ะนะ นี่แหละพี่น้อง
ไปนั่งยังสั้น
ก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่พุธหลายๆครับผมที่ฝากของมาให้หลาน
จ้าขอบคุณแม่พุธหลายๆจ้า
ครับ
ขอบคุณค่ะยายพุธก่อน ขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับผมกับธรรมชาติ ความสุขเล็กๆจับปงจับปลา หาปูหาปลากินกัน ความสุข ที่บ้านทุ่ง โอ้แพรว่าพระท่านปลูกต้นไม้อยู่ เล่นกับลูกกับหลานเล่นไป
ขายของอยู่จ้ะพี่น้อง
ขายของบ่
จ้ะ
มื้ออื่นเด้อปลาจั่งสิได้ส่งพี่น้อง
จ้า มื้อนี้ปลาเข้าจ้า
มื้อนี้ปลาเข้า เพิ่นคั่วบ่ทัน ย่าคั่วบ่ทันดอก กะสิคั่ว กะสิหมักกับมื้ออื่นพอดี แม่น ส่ง ที่แรกว่าสิส่งมื้อนี้
จ้า
พอดีปลาเข้ามื้อนี้พอดี ที่แรกว่าปลาสิเข้าตอนแลงแม่นบ่ มื้อวาน ก็เลยว่ามื้อนี้สิได้ กะเลยเลื่อน โทรเลื่อนเพิ่นนะบ่
บอกแล้ว
อ่ะ โอเคพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวเฮ็ดนึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อน
จ้า
เฮ็ดแนวกิน เดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดแนวกินแซ่บๆ สู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะ นี่แหละความสุขแบบบ้านๆ ครับผม สไตล์เฮา บ่ได้สไตล์ไผ มีหยังก็หากิน หาอยากพี่น้อง สวัสดีครับ